กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสุมองสุบอเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพนะฮักแพงทุกตัวโลกมันนี้ยินดีรับชมสองของแม่ต้าพี่น้อง ยามเช้าแม่ต้าก็ลงมาเก็บบักถั่วขายคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าสิเก็บบักพริกไปนำมานี่ ซื้อแนวใดเอาไผมาเนาะบัด สิเก็บบักพริกปีไปนำหน่อยพี่น้อง สิแนวใด ไปจังได มานี่แล้วว่าซะ จะเพิ่นมายังบ่ทันหู เก็บมาเทือนแล้วพี่น้อง ถั่ว พริกพริกเฮากับกำลังเหิม
สิบปีบอกเออ
แม่ ลุงมาอันซื้ออุดหนุนซอยได้สิบพันเลย แหกมาน มัดมักถั่วกัน รูปแค่แยงมาแต่พุ่นพอดีมาปูหลังมักถั่วเลย
เอาเก็บหมากน้อยนะ ตัวน้อยก็เอา
เอาลูกมันมาไงแล้วก็เจ้าตีมันหกไว้ เจ๊อยู่ที่ไหน
โตกมา
ลูกเอากระเจ๊ไปให้แม่ทีด้วย เอาไปลูกเอาไปเอาไป โต๊ะ จริง เรียนดื้อเลยเจ้าเด้อเรียนดื้อเด้อ ไปแม่สิประธานโรงเรียนนะ สิประธานโรงเรียนเอาไปลูกเอาไป
เอาไปให้ป้านาหยงไว้โชคผู้ป้านาหยงแล้วผมเซ็ตโลด เออ
อืม เอาสิไปปลาสิบอะไรอีกเอาไปเฮียไปให้
ดีนะมันแกงลงดินกระดมแกงน้ำปลา ทำนี้เอาใหม่
ดินขีด ปกตินะมันดินมันมันมาไง พระเจ้าบ่มักมาไงหลาย อ้าวจังบัด เจ้ามาไงหน่อยหนึ่ง
ลง
นะ มันไงมันโหกไว้
ท่านจะเป็นยัง ทำไมมันลงโลกลงโลก
สวัสดีป้าลุงแม่ เอาสวัสดีป้าลุงไหม สวัสดีป้าลุง วันไหม
ไปที่ปาลุง
สวัสดี สวัสดีป้าลุงดูสวัสดีวะ
อ่าให้สิ
บอกสวัสดีดู สวัสดีป้า
โอ้ยงานมัน
เนาะ
มันก็เสียใจ
จำกันเลย
เดี๋ยวสบายใจเสียใจ เสียพอดี อุ้ยยางขนาดจะมันขี้ข้านเห็ดกระดกกระโดด
โอ้ยปะ
จะมันขี้ข้านเห็ดกระดกกระโดดอะไร เห็ดยัง
น้อย
ฮะ
แล้วก็มากันน้อย
รถอันนี้คือเปลือยอยู่ ก็คือเห็ดแนวนี้ คือขี้ข้านเห็ดแท้
เศร้ายังหนุ่มที่เศร้ายัง
พูดไปเบิ่ง ข้าวยัง
เศร้าสี่เศร้าหาบุญบังไฟ
ฟังไฟใส่
อ้าวบังไฟน้อยตั้ง ผมต้องตูนเนี่ย บังไฟแสนบังไฟลาดรถแห่
โอ้อยากไปป๊าด เป็นรถแห่
เป็นรถแห่ บังไฟแสนเนี่ยบังไฟลาดเนี่ย
ป๊าด เขายังบ่เห็นวัดวัดเออวัดทางอยู่กับวัดทางต่างเดียวกัน
แล้ว นี่บัตรตั้งตูนบัตรน้อย
มันน้อยนี่
อ่า
มันก็บ่มีวัดไม่ใช่วัดอันนี้
ห้าก็มีแล้วว่ะก็จะก็มี
ไม่ใช่
ห้าอยู่ในทางลงบ้านดง ทางใหม่ก็จะเอา ก็จะบางไง
จากทำผิด
เสื่องรถไปเสื่องรถแห่กันเสื่องบางไฟ ไปหาเก็บเงินเลย หาหับเงินก็จะจะสิว่าเงิน
คนบ่อึดแล้วคันมีบางไฟแทน
พอมึงให้ก็ถือถือสวิงไปแล้วก็
โอ้ย
<laughs> มัดใช่ไหมก็ไปเด็กรถแล้วว่ะ เอ้ยว่ะโครงการเจ้าเนี่ย
บุญมาน้องเขียนเขาว่าเงินจากจ้างบ่ถือกันเจาะก็มันสิได้อีเด้
อืม เราว่าโครงการเจ้าเนี่ยเนาะว่ะโคตรโคเนาะ ถือเอาคันเจาะก็จักก็ดีว่ะ
อายวนมันก็คือสวิง
คือสวิงใส่ไหมคือแหน่แม่งสะนะเท่ก็ไปโลดหรอ ลงมาทางใดบ้างฮะ
บัสาดเอาลงมาบ่ได้บ่กี่
อ๋อโทคืออาบน้ำแต่เช้าท่านบันเนาะ
ผมหนามาเตอ เอาตัดตัดมันเตอเตอ ตรงนานงาม ชกแนมมาดู น่ะอ่ะจะเบิ่งชกแนมมาดู มันเป็นว่า
ไปหายเครื่อง ไปเล่นน้ำได้ มันหนาว น้ำไปเทไปเทไปเท
อุ้ยตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้ครับ จริงๆก็ยัง
เว้ยตัวนี้คงมีแต่เอาแต่ตัวนั้นใส่
บ้านก็นอนอยู่หักละนะจ๊ะ อยู่ไปกันจะยัง
ละขี่ไปมันก็เป็นขี้ดินคือเก่าแล้ว
โอ้ยบ่ฮักบ่อัน หนังขุม เจ็ด สี่สิบแปดโลเจ็ดสี่สิบแปดโล กินกินกิน
<laughs> เป็นนุ่งเครื่องคะแน่พอค้างสิแข็งเลยนะ ไว้ กระด้างเลย <laughs>
กาอยู่เด้อ ตาที่บ่เห็น บอกคือตาบอดแล้วเนาะ ตาเสียงมาสิ มันเป็นยังมันคือตาเสียง บอก
สิรู้ เลือกบ่ได้
ตัวเป็นที่ไม่ใหญ่ว่า อุ้ยไม่ได้มางาม อุ้ยกระลองกระแหลก เรื่องของหมูมันจะมางามงาม
เอาก็เอาตัวใส่ขี้ละใส่น้ำเลยจะเอาแต่ตัวงามใส่ก็เจ้าก็แน่ใส่แต่ตัวงามแต่ว่า นี่นี่เลือกใส่นี่
อ่ะ บอเดี๋ยวหางมันนะ
เออเลือกใส่นะอย่าพาเอาใส่แต่ตัวงามหรอก เอาตัวขี้ละใส่กับคนตัวงามหรอวะ โอ้ ฉันว่าก็จะได้ขายแต่ตัวงามแต่ว่า
แค่โว้ย
มันมันก็ว่ามันแค่ว่าอีกเลย
มันเรียนมันจะว่านำเนี่ย อืม
นี่แหละเปิดสิได้เงินหา หาพันสิบพัน บ่ได้ใส่เรื่องง่ายใส่เงินต้องใส่มีผลประโยชน์ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อ
หรอคะ เราจะซื้อเพราะว่าทุกอย่างคือสิ่งที่จำเป็น
อ้าว
วิหารขนาดเป็นนั้น มันบริหารมันกูดซื่อ
เลือกนะ โอเคใส่ เอาดู
ๆต้องทำบริษัท อืม
ตัดออกมาอีกโอเค
คัดยังไง มันพอแล้วมันสักคน
ได้ละ
จักหน่อยจักหน่อย จักหน่อยจักหน่อย เว้ย มันใช้ผมหนามาหายไปทางไหนหมดเลย
หายหัวเลย
<laughs> ผมหนามามึงหายไปใช่ละร้อย
หายหัวไปที่ไหน ย่างกิน
ยัง
น่ะ ย่างกินบด สรุปว่ามันย่างกิน
สรุปว่ามันย่างกินผมเบิดเลย ว่าอ่อนกูบ่อยากมัดผมอีกเลย ย่างสิกินเบิด
บักถั่วได้สิบ สิบแปดมัด บักพริกได้ สิบเอ็ดถุง อ่ะพร้อมลุย สิบแปดมัดกะโอ้คนใส่ให้กะ โอน คนใส่ให้กะบายดีป้าลุงงามๆนะลูก สวัสดีป้าลุงค่ะ โอ้ คนสอยได้ล่ะ คนสอยใส่หมักถั่ว หมักถั่วสิบแปดมัด ถ้าได้มาละเศร้าก็ได้สองร้อย สามร้อยกว่าบาท บักพริกสิบถุงสิบเอ็ดถุง ได้สองร้อยเศร้า เอาละ มื้อละส่ำนี่แหละพี่น้องจ๋า เครื่องเฮาก็ยังบ่หลายเนาะ หมากพริกแดงก็บ่ได้เก็บ ถ้าได้เก็บหมากพริกแดงใส่ก็สิเพิ่มแหน่มื้ออื่น มาตอนแลงสิเก็บพริกแดงก่อน มื้ออื่นเก็บต่อ ไป ซ้อมสู้พร้อมลุยเลยพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ลาแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี